วันนี้ก็จะไปส่งที่สวนน้ำพร เก้าสิบ ตัว กินก่อนแล้วกัน อืมมื้อเช้าหิวเนี่ย อืม อืม วันนี้ผมจะมาเล่าความเป็นมาของซีอิ๊วหอมให้ฟังนะครับ คือมีคำถามหลายคนว่า เอ๊ะ ไก่ซีอิ๊วเนี่ย ที่ คนไทยเราคุ้นเคยจริงๆก็มาจากเมืองจีนที่ดังๆเลย ได้มิชลินเลยเนี่ย ก็คือที่สิงคโปร์ นะครับ ก็จะเป็นมิชลินที่เป็นสตรีทฟู้ดนะครับ แล้วก็ที่ฮ่องกงก็จะมีไก่ซีอิ๊วให้เราได้เห็นได้กินกัน เมืองไทยเนี่ยยังมีน้อย แล้วก็ถ้ามีเนี่ยก็ต้องเป็นระดับภัตตาคารที่เป็นอาหารจีน หรือว่าเป็นร้านอาหารที่ต้องเรียกว่าเป็นเชฟมาจากฮ่องกง ก็ขายกันราคาก็แล้วแต่หลากหลายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ แปดร้อยห้าสิบ บาท หกร้อยห้าสิบ บาทต่อตัวนะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยที่ทำเนี่ยนะครับ เป็นสูตรมาจากกวางตุ้ง มณฑลทางภาคใต้ในประเทศจีนนะครับ ก็จะเป็นไก่ต้มซีอิ๊วนะ แตกต่างยังไง คือต้องบอกว่าเป็นสไตล์จีน แต่รสชาติไทย ถ้าเป็นสไตล์จีนจริงๆเลยเนี่ยที่ผมเคยไปกินมาเนี่ย ทั่วไปเนี่ยก็จะออกเค็มเลยแหละ คือต้องบอกว่าคำว่าซีอิ๊วเนี่ย คือเป็นเครื่องปรุงรสที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะ ซีอิ๊วเนี่ย รู้ไหมฮะ ไก่ซีอิ๊วของเราเนี่ยจะแตกต่างกับที่จีนที่ฮ่องกงยังไง อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือรสชาติและก็กลิ่นนะครับ ของเราจะเป็นซีอิ๊วหอมที่เรียกว่ารสชาติเนี่ยจะไม่เค็มโดด นะ มันจะเป็นการที่เขาเรียกว่าการดีไซน์รสชาติขึ้นมาให้มันเป็นเค็มอ่อนๆนะครับ แล้วก็ หวานตามมานิดๆนะครับ ความหวานเนี่ยมาจากผักผักที่เราไปใช้ต้มนั่นแหละนะครับ เป็นเครื่องเครื่องเทศที่ที่เป็นเฉพาะนะครับ ไม่ใช่พะโล้นะฮะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีก ไก่กับเป็ดเนี่ยมันต่างกัน อ่ะ มา เดี๋ยวลองดูความฉ่ำของมัน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ อุณหภูมิในการต้ม สำคัญที่สุดจะทำให้ไก่มีความนุ่มชุ่มชื้นอยู่ข้างใน อุณหภูมิต้องต่ำใช้เวลานาน แล้วก็ต้องมีขั้นตอนการพัก อ่ะ มากล้องเข้ามา ผมจะบิดให้ดูว่าความฉ่ำเป็นไงนี่ ดูนะฮะ นี่คือเทคนิคเลยเนี่ย น้ำซีอิ๊วมันก็จะอยู่ข้างใน เนี่ย ความฉ่ำมันอยู่ในนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสุกพอดีนะ สุกพอดี คือซีอิ๊วเนี่ย หรือการต้มแบบนี้ก็เหมือนข้าวมันไก่บางร้านเนี่ยนะครับ ที่เมืองจีนเนี่ย ถ้าเอาความฉ่ำเลยเนี่ย ก็จะต้องมีติดแดงๆหน่อยที่กระดูก เนี่ย อย่างเงี้ย นี่คือแบบพอดี จริงๆเขาแดงกว่านี้ด้วยนะ แต่นี่เราก็แบบ อ่ะ คนไทยเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินกับการที่ไก่มีสีแดง แต่ว่าอันนี้คือสุกแล้ว สุกแบบพอดี แล้วก็เนื้อจะมีความฉ่ำนุ่ม ในตัวไปเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะบิดส่วนของหน้าอกให้ดู หน้าอกเนี่ยคือเป็น เป็นเนื้อที่หยาบที่สุดแล้วของไก่ นี่น้ำน้ำก็จะออกมาเนี่ยอย่างนี้ นะบิดให้ดูว่ามันมีความฉ่ำเหลืออยู่ข้างใน นะครับมันก็คือจะมีความนุ่มนั่นเองนั่นแหละฉ่ำนุ่มเราก็จะกินแบบฉ่ำนุ่มนะและที่อร่อยที่สุดเนี่ยของไก่เนี่ยก็ตรงนี้ฮะน่องมันน้ำยังแบบ อุ้มน้ำอยู่เลยอ่ะความฉ่ำนุ่มโอ้ยนี่คือไก่ซีอิ๊วความเป็นมาของเขาเป็นอย่างนี้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะบอกคือน้ำซีอิ๊วที่ให้ราดเอาแถมไม่ให้เนี่ยเอาไว้ราดเนี่ย ก็จะเป็นน้ำซีอิ๊วที่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำที่มาต้มแล้วไปให้นะฮะเป็นน้ำที่เราตีแยกขึ้นมาทำซอสแยกขึ้นมาเป็นน้ำซีอิ๊วที่เอาไว้ราดอย่างเดียวและเราจะเก็บมาในอุณหภูมิความเย็นไว้ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไก่ซีอิ๊วเนี่ยเราไม่ได้เสิร์ฟแบบร้อนจัดๆนะครับแต่ว่าเรามีตู้เก็บอุณหภูมิให้กินก่อนแล้วกัน อืมมื้อเช้าหิวเนี่ย อืม อืม แบบนี้ก็เข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อคืออะไรมีรสชาติแล้วกินเปล่าๆมีรสชาติแล้ว อืม อืมคือแล้วกูก็อยากกินอีกอืม น่องนี่ถือว่าอร่อยที่สุดแล้ว ในบรรดาไก่ ในบรรดาชิ้นส่วนไก่ทั้งตัวนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีไขมันเยอะไง อืม อืม อกเนี่ยเป็นส่วนที่ลีนที่สุดแล้วส่วนที่ลีนก็คือไม่มีไขมันผมจะดูดิ มีความฉ่ำนุ่มอยู่เหลืออยู่ไหมหรือจะแห้งๆหยาบๆกร้านๆเพราะว่าต้องบอกว่า เนื้อเยื่อของเขาเนี่ย นะครับมันจะเป็นเส้นๆนะแต่ว่าถ้าเป็นไก่ซีอิ๊ว ของร้านซีอิ๊วหอมแล้วต้องนุ่ม มีความฉ่ำนุ่มแต่ว่ารสชาติอาจจะไม่ได้ซึมเข้าเนื้อเหมือนน่อง นะครับน่องอย่างที่บอกอร่อยสุดอันเนี้ยแนะนำให้ราดกับน้ำซีอิ๊วที่เราแถมไปให้กับน้ำจิ้มสี่รสที่มีหลายคนก็ติดใจน้ำจิ้มสี่รสของที่นี่นะก็ลองลองสั่งดู เราใช้ไก่จาก บริษัทเบทาโกเป็นไก่อนามัยนะครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณโลกว่าๆแต่เวลาต้มแล้วเนี่ยก็เหลือประมาณโลโลสองอะไรประมาณนี้ น้ำหนักได้เลย ราคาอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทครึ่งตัว หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้น ทำไมต้องราคานี้จริงๆต้องบอกก่อนนะไก่มีหลายสายพันธุ์มันอยู่ที่ต้นทุนนะครับต้นทุนมันไม่ไม่ไม่คือจริงๆต้องบอกว่าต้นทุนเนี่ยเยอะไหมเยอะนะไก่อนามัยอ่ะต้นทุนสูงโลนึงแปดสิบกว่าบาทนะแต่เรามาต้มเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ย รวมนู่นรวมนี่รวมแพ็กเกจจิ้งรวมนั่นรวมนู่นก็สองร้อยสามสิบถือว่าเป็นราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อเรื่องเป็ดอ่ะมาทางนี้เป็ดก็มีหลายคนสงสัยว่าเป็ดพะโล้กับเป็ดซีอิ๊วต่างกันยังไง ก็อย่างที่บอกอันนี้เป็ดเขาสับไว้แล้วนี่นี่นี่ปีกเป็ด อยากให้ดูกล่อง นี่กล่องอย่างนี้เนี่ย ร้อยหนึ่งร้อยบาท เพียบเลยเต็มกล่องเลยนะครับ เป็ดที่นี่ก็ใช้เป็ดจากบริษัทดักคิงนะครับ เป็นบริษัทที่เรียกว่า เป็นที่ที่ให้ความน่าเชื่อถือกับในอุตสาหกรรมอาหารมานานนะ อันนี้ก็ร้อยเดียว ตีนเป็ดเต็มกล่อง นะ คือที่ที่แบรนด์ซีอิ๊วหอมเนี่ยอยาก อยากทำอะไรให้มัน ให้มันแบบ ให้มันราคาเข้าถึงง่ายนะครับ อันนี้ก็คือคอเป็ดนะครับ อันนี้ก็ร้อยเดียวนะ ส่วนตัวเป็ด อันนี้คือครึ่ง ครึ่งตัว นี่ตัวเป็ดครึ่งตัว ก็คือหนึ่งตัวเนี่ยเราจะมีมีให้สองกล่อง ไปแบบนี้ นะครับ คือเป็ดพะโล้กับเป็ดซีอิ๊วต่างกันยังไง ก็เล่าให้ฟังนี้ คนไทยจะคุ้นเคยกับการต้ม การกินเป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้ก็มาจากเมืองจีนเหมือนกันนะครับ คือ ซีอิ๊วก็มาจากเมืองจีนเหมือนกัน คือซีอิ๊วเนี่ยต้องบอกว่ามีหลากหลายประเทศในโลกอ่ะ ถ้าอ่าถ้าญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโชยุอ่าเมืองจีนเขาเรียกซีอิ๊ว <laughs> แต่ของเราในแบรนด์ซีอิ๊วหอม เป็ดพะโล้ต่างกับเป็ด ซีอิ๊วอันดับแรกเลย เรื่องของ เครื่องเทศในการปรุงรสนะครับปรุงรสชาติพะโล้เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องพะโล้ของเขามีโป๋ยก้งโป๋ยกั๊กเครื่องยาจีน รสชาติเป็ดพะโล้ก็จะออกหวานนำ นะครับ แล้วก็จะเค็มๆหอมๆนะแต่ถ้าเป็นเป็ดซีอิ๊วจะออกเค็มนำแต่ไม่เค็มมากสำหรับที่เมืองจีนอาจจะเค็มมากหลายคนคุ้นเคยว่าเอ๊ะซีอิ๊วเค็มหรือเปล่าลองกินดูที่นี่ไม่มีเค็มไม่เค็มโดดแต่ต้องมีเค็มแหละมันเค็มหอมหวานแล้วก็ตามมานะครับเครื่องเทศเราไม่ได้ใช้เครื่องเทศ แต่เราใช้ เทคนิคในการทำให้เป็ดนุ่มก็หนึ่งเหมือนกันกับไก่เลยอุณหภูมิต้องต่ำ ระยะเวลานานเป็ดเนี่ย ด้วยความที่เนื้อเยื่อเขาอะเหนียวกว่าไก่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานกว่าใช้เทคนิคพิเศษกว่านะครับแล้วก็ในตัวของน้ำซีอิ๊วก็จะมีความหวานเพิ่มความหวานด้วยด้วยน้ำผักที่เข้าไป ใช้คือมันเป็นเทคนิคของเราแล้วกันอ่ะง่ายๆคือมันอาจจะไม่ได้สูตร original แบบจีนแต่เราไปเรียนรู้มาที่กวางตุ้ง เราก็มาดัดแปลงให้รสชาติเข้ากับคนไทยนะครับนั่นคือเป็ดซีอิ๊วนะแล้วก็หมูซีอิ๊วต้องเรียกว่านี่ต้องให้ไปดูหมูซีอิ๊วนี่ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัม ต่อหนึ่งกล่อง เราใช้หมูเนี่ยหมูห้าชั้นหมูห้าชั้นเป็นยังไงนี่หมูห้าชั้นนะครับก็มีหนังมีมันมีเนื้อนะครับแล้วก็จะมีมันมีเนื้อนะเป็นห้าชั้นถ้าสามชั้นมันก็จะมีแค่ หนังมันเนื้อแค่นั้นเองแต่ของเราเป็นห้าชั้นที่เราใช้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในตัวหมูซึ่งก็ต้องสั่งพิเศษ ทำไมจะต้องห้าชั้นเพราะว่า คือความมันมันต้องมีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเป็นสามชั้นเนี่ยมันจะมันเยอะแต่เนี้ยเราจะให้มันอยากให้มันมีเนื้อเข้ามาเยอะเพิ่มแล้วก็มีมิติในการกินมากขึ้นนะอ่ะน้ำซีอิ๊วอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่น้ำซีอิ๊วเนี่ย หลายคนเอาไปอย่าตกใจเอ๊ะทำไมเย็นคือเราต้องแช่เย็นไว้อันนี้มันเป็นน้ำราดมันไม่ใช่น้ำต้มนะครับคือถ้าคุณอยากกินกินกินร้อนก็ไปเข้าไมโครเวฟได้เลยก็ฉีกฉีกซอง ราดใส่ลงในตัวเป็ดตัวไก่ตัวหมูแล้วก็เอาเข้าอุ่นไมโครเวฟนะครับที่เราทำให้มันเย็นนี้เพราะเราต้องใช้วิธีการเก็บรักษานะฮะส่วนน้ำน้ำจิ้มสีรสอันนี้ต้องบอกเลยว่าที่ดีไซน์ขวดมาให้เปิดอย่างเงี้ย คือลงทุน packaging เยอะขนาดนี้เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งมันเก็บไว้กินต่อได้อย่างน้ำซีอิ๊วเนี่ยอาจจะราดเลือดไปเลยแล้วก็เปิดอันนี้น้ำจิ้มราดไปไม่หมดแช่ตู้เย็นกินต่อเก็บไว้กินต่อได้ไปราดนู่นราดนี่ก็อร่อยสำหรับผมนะผมนะข้าวสวยนะครับหนึ่งถ้วย เนี่ยน้ำซีอิ๊วครึ่งถุง แล้วก็ราดน้ำจิ้มสี่รสครึ่งครึ่งถุงโอ้โหคุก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 มากินกับไก่กับเป็ดกับหมูโอ้โหอร่อยฟินคือต้องบอกว่ามันมันเป็นเทคนิคการกินของผมอะแต่อยากแชร์ให้ทุกคนได้รู้อ่ะแล้วก็วันนี้ออเดอร์เยอะอย่างนี้อ่ะน้ำส้มอ่ะน้ำส้มโรบุสโต้ <laughs> ส้มหอมสดชื่นอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องแช่เย็นไป นะครับอยู่ในตู้เย็นเท่านั้นนะอย่าอยู่นอกตู้เย็นอันนี้จะมีเนื้อด้วยเออนั่นแหละ แล้วก็มาที่นี่ก็ต้องบอกว่าออเดอร์เยอะวันนี้ วันนี้ก็จะไปส่งที่สวนน้ำพรเก้าสิบตัวที่ลูกค้าสั่งไปนะครับก็จะมีถุงแบบเนี้ยถุงเก็บความเย็นความร้อนเอาไปใช้ซ้ำได้นะครับ เอาไปใช้ซ้ำได้ก็คือนอกจากกินเป็ดกินไก่ไปแล้วนะครับอ่ะมีมีถุงนี่ผ้ากันเปื้อนแล้วก็เอาไปใช้ซ้ำได้ผ้ากันเปื้อนก็ใช้ซ้ำได้นะครับถุงมืออย่าไปใช้ซ้ำนะถุงมือเนี่ยผมผมใช้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะที่เมืองจีนเนี่ยเขากินมือกันก็คือถุงมือเนี่ยเขาต้องมีให้ผมก็ต้องให้ นะครับก็ไว้กินไว้เนี่ยจับกินแล้วก็กินกับข้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าผ้ากันเปื้อนเนี่ยใช้ซ้ำได้วันนี้ก็เนี่ยฮะมา เล่าเล่าให้ฟังเล่าบอกกล่าวให้ฟังว่าซีอิ๊วหอมความเป็นมาเป็นยังไงและความแตกต่างระหว่างพะโล้กับซีอิ๊วเป็นยังไงเป็ดตัวละสี่ร้อยแปดสิบบาทครึ่งตัวสองร้อยแปดสิบบาทไก่ ตัวละสองร้อยสามสิบบาทครึ่งตัวหนึ่งร้อยสามสิบบาทหมูสองร้อยสามสิบบาทราคาเอื้อมถึงอะไรต่างๆกล่องละร้อยโอ้ยคือต้องบอกว่าถามว่าถ้าเปิดร้านอาหารที่มี service มีการบริการราคานี้ขายไม่ได้อันนี้คือราคาตลาดนัดราคาตาม street food ทั่วไปแต่เราทำร้านให้มันสะอาดให้มันดูดี อย่างที่ทุกคนรู้ผมทำหมูหันดังมาแล้วทั่วโลก วันนี้ไก่ซีอิ๊วจะต้องดังทั่วประเทศ ไปละ สวัสดีครับ หม่อมถนัดเล่าวันนี้ อืม เดี๋ยววันวันหน้าเจอถนัดดก <laughs>